สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากครับ ที่สามารถทำให้เนื้อสัตว์ทุกชนิดที่เหนียวให้นุ่มและฉ่ำได้ครับ ส่วนนี้คือหมูที่ผมซื้อมาทำสเต็กฮะดูเหมือนหมูจะนุ่มใช่ปะ แต่กลับกันกลายเป็นหมูขุนแผน ฟันแทงไม่เข้าซะงั้นเหนียวสุดๆ ผมขอแนะนำให้ใช้ผงเบกกิ้งโซดาครับ ที่ช่วยทำให้เนื้อสัตว์ทุกชนิดได้นุ่ม และก็ฉ่ำสำหรับท่านใดที่พอทราบก็ไม่เป็นไรครับ แต่ท่านใด ที่ยังไม่ทราบก็ผมขอแนะนำครับ ให้ใช้เบกกิ้งโซดาครับ จริงๆแล้วก็เราสามารถใช้กรดจากผลไม้ต่างๆ เช่นมะละกอสับปะรดกีวีในช่วยในการที่ช่วยทำให้ เนื้อสัตว์ต่างๆได้นุ่ม แต่ปัญหาคืออาหารที่เราปรุงแล้วมันจะเสียง่ายกว่าปกติ แต่สำหรับการใช้เบกกิ้งโซดาแล้ว ผมว่าที่ผมลองทำที่ผมทำอยู่ ผมว่ามันอยู่ได้นานกว่าปกติ แล้วก็ <coughs> ผงเบกกิ้งโซดาสามารถเก็บได้นานเป็นปี สอง ปี คือไม่ไม่ไม่เสียครับ สามารถใช้ได้ตลอดเวลา อย่างไรก็ทดลองใช้วิธีนี้ดูได้นะครับ ควรฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ ถ้าขาดตัวพ่องไปติดติดขัดอะไรก็ขอประทานโทษทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้ย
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 sorry
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย